ยืนกันเป็นแถว
นั่นล่ะ
เลย
จังซั่นล่ะมันจังแม่นคันใช่ไหมจังซั่นขายบ่ได้ดอกเสียข่อยนี่
เขาสั่งสองถ้วยเนาะ
ปลาสมุนสลมุน
ยืนกันเป็นแถวเฮ้ยขายดี
บ่แม่นมึง
บ่กล้ากินเลย
แต่ว่า
ผมยันเสียเวลาเขาก็สั่งถ้วยเดียว
<laughs> ตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาจะหาจุดขายเข้าใจบ่หาจุดขายให้ได้
เดี๋ยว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 มันเห็นตีน
คันขายเจ้าไปซื้อเขาตี
เอามือหยิบ
ตีละสิบบาทนี่นั่นเขาขายน่ะ
อ่ะบอ
ของแซ่บ
บอกให้เขาบ่ขายห้าบาทนี่นั่นตีนั่น
เออเนี่ย เออ
ไอ้
สิบบาทพวกนี้นั่น
ไหนนะ ตัด
อืม
งัวกับงัวเหอะเห็นตีนไก่แล้วหมดสิทธิ์
เบิ่งเนี่ยคือได้คือดีตักคอมาอีกถุงบักใหญ่ โอ้ยมึงจะขายหมดบ่ซั่นเนาะ
ไปเก็บบ่
เออ
หมอมันก็สิว่า
ลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะพี่น้อง
เจ้าบอกว่า
ขายดี
บ่บอกว่า
เจ้า
ดีร้านสูตรเด็ดค่ะสูตรเด็ด
แก้มไปเนี่ยซั่นเนาะ
นั่นแล้ว
มันก็ตักให้
ใจมันก็คือใจพ่อ
ลูกสาวมันนิสัยคือข่อยหมดเลยข่อย
ละลายในปาก
มันก็ยันยัน
ละลายในปากลูกค้าเลยค่ะ
มันใจมันก็คือใจเจ้าอยู่
คนมันแฟร์เนาะเออ
ละลายในปาก
เราก็บ่นึกคน
สุดยอดค่ะ
บ่เหมือนซ่อน
แซ่บ
สูตร
คือข่อยล่ะ
แซ่บ
มรมาจารย์
นิสัยมัน
เอาก็เอาบ่เอาข่อยก็เศร้าเลยเดี๋ยวข่อยบ่ได้
ค่ะ แซ่บสุดยอดค่ะ
เว้าก็เว้าจวดๆ
สนใจกันเลย
ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้
คือกันเว้าก็เว้าจวดๆคือกันนั่น
บ่เลยเนาะ
นี่คือขาไก่ล้วนๆค่ะจากก๋วยเตี๋ยวไก่
สิไปอ้อมค้อมให้หยัง
บอน
นี่
บอน
สุดยอดค่ะ
รสชาติน้ำซุปเราบ่ฮัด
รับรองได้ค่ะ
คันมักหวานก็ใส่หวานมักส้มก็ใส่
เขาเฮ็ดหรอก
ก็แม่นแล้ว
นั่นดิกูเอาไม่ตัว
เขาแค่เติมพริกน้ำส้มน้ำหยังเนาะ
คันมักหวานก็ใส่หวานก็ใส่เกลือซั่นตัวมันก็สิแม่นหยัง
รับประกันได้ค่ะ
นี่เด้เขาก็มีให้อยู่เด้อ
ลูกค้าเต็มร้านทุกวันค่ะรับประกัน
ใส่อยู่
นี่เห็นบ่นี่เห็นถ้วยละสามสิบบาทมีหมดตัวปนให้บ่ได้ข่อย
ได้วันนี้ลูกค้า น้อยก็เลย ถ่ายลงคลิปให้
พุ่น
เข้ามาในหมดทุกอย่าง
มีหมดตัวแนวเด้อ
นี่ สุด
อร่อยค่ะ
เนี่ย ฮะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย
สุดยอด
นี่
เนี่ยเพิ่นเฮ็ดเป็นสุดน่ะเห็นบ่
ค่ะ
เออ จะแยกแยก
สามสิบบาทนี่ให้
อืม
บ่ได้ว่าหยิบให้เด้เอาแต่ลูกค้าสิกำเอาเด้
แค่สามสิบบาทเองค่ะก๋วยเตี๋ยว
อันนั้นคนเอาสามถุงก็มีเด้ข่อยบ่ได้
แต่วันนี้ไม่มีเส้นให้ค่ะ
มีสามอย่าง
เออ
มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
จาน
มะละก็หั่นให้ต่างหากเลยมะละ
มีแต่ผักจะมีแต่
เออมีถุงวาง
พร้อม
มีแต่น้ำซุปค่ะนะ
ไว้เลย
มะละพร้อมไอ้โหระพาพร้อม
ก๋วยเตี๋ยวไก่มีนะเออ
นี่มีถุงใส่วางอยู่นี่เจ้าซื้อถุงเดียวเอาจนเต็มถุงข่อยก็บ่เบิ่ง
วันนี้มีแต่น้ำซุปให้ดูก่อนค่ะ สุดยอดค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้ค่ะสุดยอดค่ะ
ข่อยเสียดายข่อยยัน เสียดายข่อยบ่เหลียวเบิ่งเออ
ใครบอก
หมอเหลงก๋วยเตี๋ยวไก่หมอเหลง
เหลียวไปทางใหม่พุ่นเออ
ก๋วยเตี๋ยวไก่หมอเลนนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวนายโลดหมอเหลง
นายโรจน์หมอเลนนะคะ
ลงไปโลดน่ะมีอะไรเปรียบมีอยู่แล้วนั่น
สนใจมาได้นะคะปากซอยหมอเลนค่ะ
เออ
น่ะปากซอย
ปากซอยหมอเลนนะคะ
ปากซอยหมอเหลง
ทางเขา
อันนี้น้ำซุปอย่างเดียวนะคะดูดูดูได้ค่ะ
ทางเขาอันทางเขาอันบ้านในสวนว่าจังซี่
ทางเข้าบ้านในสวนนะคะ
เออเอาจังฮู้คักนั่น
สนใจแวะมาได้นะคะ
เออ
อร่อยแซ่บจุด
แซ่บจริงๆค่ะแซ่บ
ตายอย่างเดียวเลย
ฮะ
แซ่บใครกินก็ยกมือให้เลยค่ะยกนิ้วให้เลยค่ะนะคะ
ขนาดส้มตำน้องไผ่มาบ่เคยไหลไปกิน
ค่ะ